ครับ ต่อไปมาดูข้อเก้ากันนะครับ น้องลองอ่านโจทย์ดูครับ ให้ R แทนเซตของจำนวนจริง ถ้า A เป็นเซตคำตอบของอสมการ สามส่วนห้า ทั้งหมดยกกำลัง ห้า x กำลังสอง ลบ ยี่สิบสาม x บวกสาม มากกว่า ห้าส่วนสาม ทั้งหมดยกกำลัง x บวกห้า แล้ว A เป็นสับเซตของข้อใดต่อไปนี้ ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเซตของ x เป็นสมาชิกของ R โดยที่ ห้า x ลบหนึ่ง คูณกับ x ลบสาม น้อยกว่าศูนย์ ข้อสอง x เป็นสมาชิกของ R โดยที่ สี่ x ลบหนึ่ง คูณกับ x ลบสี่ น้อยกว่าศูนย์ ข้อสาม x เป็นสมาชิกของ R โดย สอง x ลบหนึ่ง คูณกับ x ลบห้า น้อยกว่าศูนย์ และข้อสี่ absolute x ลบหนึ่ง น้อยกว่าสองนะครับ ก่อนอื่นพอเราได้คำตอบแล้วเราต้องมาเช็คกับ choice พวกนี้ใช่ไหมครับ แต่ choice พวกนี้มันเช็คยาก เราก็เลยจะมาทำให้ choice มันเป็น choice ที่เช็คง่ายก่อน มาดู choice ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ <coughs> สำหรับ choice ที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเซตของ x โดยที่เท่าไหร่เอ่ย ก็จะได้อย่างนี้นะครับ น้อยก็คือส่วนตรงนี้ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็คือไม่ใช่อะไรก็คือหนึ่งส่วนห้า สาม ต่อไปมาดูช้อยที่สองกัน ก็จะได้เปิดหนึ่งส่วนสี่เปิดสี่นะครับ อันนี้ ต่อไปมาดูช้อยที่สามกัน และช้อยสุดท้ายนะครับ ช้อยที่สี่ ก็จะได้ว่า หรือ ลบสอง หรือก็คือ x อยู่ระหว่างสามกับลบหนึ่งนะครับ จากนั้นก็เขียนลงไปในช้อยให้หมดนะครับ จะได้ไม่ลืม <coughs> เวลามาเช็คจะได้ง่ายๆ หนึ่งส่วนห้า สาม หนึ่งส่วนสี่ สี่ หนึ่งส่วนสอง ห้า นะครับ และอันสุดท้ายก็คือลบหนึ่ง สาม อันนี้คือช้อย เราจะได้ง่าย จะได้ไม่ต้องมาหาอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปมาดูกัน มาดูโจทย์ ถ้าสังเกต อสมการนี้เนี่ยครับ จะเห็นได้ว่าฐานยังไม่เท่ากันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องทำฐานให้เท่ากันก่อน ดูเลยนะครับ ดูตามพี่เลย แต่เราจะพยายามเปลี่ยนให้เป็นสามส่วนห้าหรือเป็นห้าส่วนสามดี พี่จะลองเปลี่ยนให้เป็นสามส่วนห้าดูนะครับ และพี่จะบอกอะไรบางอย่าง คราวนี้พอเราได้ฐานเท่ากัน เราสามารถสรุปได้เลยหรือเปล่าครับว่าเลขชี้กำลังต้องเท่ากัน หรือไม่ก็เป็นตามความสัมพันธ์เครื่องหมายด้านล่างคือมากกว่าแล้วก็มากกว่า ถ้าเราลองสังเกตดีๆนะครับ อันนี้เป็นการแก้ exponential exponential จะอยู่สองแบบ จะเป็นแบบนี้คือ y เท่ากับ a กำลัง x โดยที่ อันนี้ a จะมากกว่าหนึ่งและ y เท่ากับ a กำลัง x โดยที่ a อยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่ง แต่อันนี้มันเป็นอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งใช่ไหมครับสามส่วนห้า เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่า จาก รูปทางด้านขวานี้ x y ฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันลด เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่ x ค่ามากขึ้นเรื่อยๆค่ามันจะลดลงเรื่อยๆจริงไหมครับค่าของ y จะลดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ถ้าตัวนี้มากกว่าตัวนี้ ถ้ามันมากกว่าแสดงว่ามันต้องอยู่ทางด้านซ้ายจริงไหมครับค่า x จะต้องหรือค่าเลขยกกำลังจะต้องอยู่ทางด้านซ้ายหรือไม่พูดง่ายๆก็คือ ก้อนนี้ ต้องน้อยกว่าก้อนนี้ ถึงจะทำให้สาม ทั้งก้อนใหญ่นี้มากกว่าก้อนนี้เพราะว่าถ้า x อยู่ x ยิ่งน้อย y จะยิ่งมากและ x ยิ่งมาก y จะยิ่งน้อยมันจะสลับกันเพราะฉะนั้นไม่เสมอไปนะครับที่เลขชี้กำลังจะเป็นไปตามความสัมพันธ์เครื่องหมายด้านล่างต้องดูด้วยว่าฐานเป็นฟังก์ชันลดหรือเป็นฟังก์ชันเพิ่ม อันนี้เคลียร์ไหมครับ ลองดูนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น ห้า x กำลังสองลบ ยี่สิบสาม x บวกสามอันนี้เป็นน้อยกว่านะครับลบ x บวกห้า หรือย้ายไปก็จะได้เป็น ห้า x กำลังสอง ลบ ยี่สิบสอง x บวกแปด น้อยกว่าศูนย์ อันนี้เป็นสมการที่เราได้ครับ แต่บางคนไม่เชื่อพี่ บางคนอาจจะบอกว่า ทำไมมันต้องน้อยกว่าพี่สมการนี้มันจะใช่ไหม ไม่เป็นไรครับเรามาดูใหม่อีกทีก็ได้ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึง แต่เอาไว้เป็นเกร็ดความรู้ จะได้ไม่สะเพร่า ถ้าพี่เปลี่ยนไอ้ตัวนี้เป็นลบบ้างล่ะ ด้านบนก็จะเป็นลบใช่ไหมครับ สังเกตดีๆจะได้ว่าอะไร จะได้ว่า ฟังก์ชันตัวนี้นี่เป็นฟังก์ชันเพิ่ม เพราะว่า a นี่มีค่ามากกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้น จุดนี้นี่ มันมากกว่าจุดนี้ เพราะว่าค่า x นี่มันมากกว่า หรือค่าเลขยกกำลังนี่มันมากกว่า เพราะฉะนั้นเราสรุปได้เลยว่าตัวนี้นี่ มากกว่าตัวนี้ เพราะมันเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ไม่เชื่อลองเขียนใหม่ จะได้เป็นลบ ห้า x กำลังสองลบ ยี่สิบสาม x บวกสาม มากกว่า x บวกห้า คูณเข้าไปลบ ห้า x กำลังสองบวก ยี่สิบสาม x ลบสาม มากกว่า x บวกห้า ย้ายไปลบ ลบ ห้า x กำลังสองบวก ยี่สิบสอง x ลบแปด มากกว่าศูนย์ จากตรงนี้เราคูณลบหนึ่งเข้าไปทั้งสองข้างนะครับ ก็ต้องน้อยกว่าศูนย์ ถ้าสังเกตดีๆ สมการนี้พี่หาจากการให้ฐานมันเป็นห้าส่วนสามซึ่งเป็นฟังก์ชันเพิ่ม จะได้มาเป็นสมการนี้ ส่วนสมการนี้ พี่หาได้มาจากฐานตรงนี้ซึ่งเป็นฟังก์ชันลด สังเกตเลยไม่ว่าจะแก้วิธีไหน สมการอสมการที่ได้ออกมา จะเท่ากันเยอะเลย ใช่ไหมครับ อันนี้พี่โชว์ให้ดูเฉยๆนะ เพราะฉะนั้นสำหรับตรงนี้ จะได้เป็น ห้า x กำลังสองลบ ยี่สิบสอง x บวกด้วยแปดน้อยกว่าศูนย์ น้อยกว่าศูนย์ อะไรคูณกันได้แปดบวกกันได้ลบยี่สิบสอง อะไรคูณกันได้แปดแล้วมา บวกกัน ตรงพจน์นี้กับพจน์นี้ได้ลบยี่สิบสอง เอาสี่ก่อนนะครับ จะได้ใกล้เคียงเป็นลบยี่สิบพอดีเลยลบสองอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนำลงมาเขียนตรงเส้นจำนวน อันนี้เป็นสองนะครับ ส่วนห้า เอาใหม่ สองส่วนห้า ตรงนี้เป็นสี่จะได้ตรงนี้เป็นบวกเป็นลบเป็นบวก เครื่องหมายบวกลบบวกหามาได้ยังไง ก็หามาได้ว่าถ้าสมมติพี่ลองแทนสิบลงไปซึ่งเป็นอยู่ในช่วงที่มากกว่าสี่ อสมการนี้ จะได้ว่าตรงนี้นี่ มันมากกว่าศูนย์ซึ่งไม่เป็นจริงเพราะมันเป็นบวก แต่ตรงนี้เมื่อแทนแล้วมันเป็นจริงเพราะมันเป็นลบมันน้อยกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นเซตคำตอบของตรงนี้คืออะไรครับ A ก็จะเท่ากับสองส่วนห้า สี่ หรือเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ สี่ ใช่ไหมครับ เสร็จยัง ลองเช็คดูมีไหมคำตอบนี้ ศูนย์จุดสี่สี่ ถ้าเราสังเกตดีๆ โจทย์ไม่ได้ให้คำตอบมาเลย แต่โจทย์ถามว่า A เป็นสับเซตของข้อใด A เท่ากับ สองส่วนห้า สี่ ดูซิเป็นสับเซตของอะไร ข้อหนึ่งอยู่ไหมครับ ไม่อยู่นะครับ เพราะสี่มันมากกว่าสาม ข้อสองอยู่ไหมครับ อันนี้ ศูนย์จุดสองห้า อันนี้ ศูนย์จุดสี่ อันนี้ยังคุมนะครับ สี่อยู่นะครับ อันนี้ หนึ่งส่วนสอง อันนี้ ห้า หนึ่งส่วนสอง คือ ศูนย์จุดห้า แต่อันนี้คือ ศูนย์จุดสี่ มันยังน้อยกว่า อันนี้ไม่ได้ สี่ อันนี้ยังไม่ถึงสี่ ก็ไม่ได้เหมือนกัน ถ้าพูดอีกที ไอ้ที่พี่บอกได้ไม่ได้นี่ ดูจากอะไร เราลองมาวาดรูปดู อันนี้คือ ศูนย์จุดสี่ คือ หนึ่งส่วนห้า อันนี้คือ ศูนย์จุดสองห้า หนึ่งส่วนสี่ หนึ่ง ศูนย์จุดสองห้า อ๋อ อันนี้คือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสี่ อันนี้อะไร ศูนย์จุดห้า อันนี้เป็นลบหนึ่ง อันนี้เป็น แล้วก็มีอะไรครับ สาม สี่ ห้า ใช่ไหม เรามาดู A เลย A พี่ใช้เป็นสีเขียวนะ A คือตรงนี้ ถึงตรงนี้ ที่เราต้องการ เราจะดูว่าตรงไหนคุมบ้าง อันนี้พี่ใช้เป็นสีม่วง หนึ่งส่วนห้า แต่อันนี้ถึงแค่สาม ไม่คุม จริงไหมครับ ยังมีช่วงนี้ที่หายไป หนึ่งส่วนสอง ห้า หนึ่งส่วนสอง ห้า ตรงนี้ก็ยังหายไปอีก ลบหนึ่ง สาม โห อันนี้ครอบยาวเลย ลบหนึ่ง สาม แต่ก็ยังไม่มีตรงนี้อีก แต่มาดูอันสุดท้าย สีเขียวนี่ พระเอกของเรา หนึ่งส่วนสี่ ไปจนถึงสี่ สังเกตไหม ตรงนี้นะ คุมหมดเลย เพราะฉะนั้นตอบข้อสองนะครับสำหรับข้อนี้ข้อเก้าก็เป็นการแก้อสมการของของแบบ exponential เวลาแก้ก็แก้ธรรมดา พอจับฐานเท่ากัน แล้วก็จับอสมการใส่เลขชี้กำลัง แต่ระวังว่ามันเป็นฟังก์ชันเพิ่ม หรือฟังก์ชันลด เครื่องหมายจะได้เปลี่ยนให้ถูกต้องนะครับ ครับ สำหรับข้อนี้ก็ตอบข้อสองนะครับ ว่า x เป็นสับเซตของเซตของ x เป็นสมาชิกของจำนวนจริง เมื่อ สี่ลบ x ส่วน สี่ x ลบหนึ่ง คูณ x ลบสี่ น้อยกว่า ศูนย์ นะครับ ตอบข้อสองครับ ยังไงก็ลองไปทบทวนดูนะครับ